ด่วนสะเทือนทั้งเอเชียเมื่อรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการก่อนเกมสำคัญพบทีมชาติจีน ในศึกชี้ชะตาเข้ารอบเอเชียเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีความหวังและความฝันของแฟนบอลทั้งประเทศ รายชื่อที่ออกมาทำให้เกิดเสียงฮือฮาแทบจะทันที เพราะการจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สาม เต็มรูปแบบเน้นเกมสวนกลับเร็วดุดันกล้าบุกกล้าแลกและแฝงไปด้วยแท็กติกที่ชัดเจนว่าทีมชาติไทยไม่ได้ลงไปเพื่อแค่ยันเสมอ แต่ลงไปเพื่อคว้าชัยและตั๋วเข้ารอบเอเชียด้วยตัวเอง ทันทีที่รายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกปรากฏออกมาแฟนบอลไทยแทบทุกแพลตฟอร์มต่างถกเถียง วิเคราะห์และแสดงความเห็นกันอย่างดุเดือด เพราะนี่คือการจัดทีมที่สะท้อนความมั่นใจของสตาฟโค้ชอย่างแท้จริง แผงหลัง สาม คนถูกเลือกจากนักเตะที่มีทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่งและการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมเพื่อรับมือกับแนวรุกจีนที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังและลูกกลางอากาศ ขณะที่วิงแบ็กทั้งสองฝั่งถูกวางบทบาทให้เป็นหัวใจสำคัญของเกม ทั้งเกมรับและเกมรุกต้องวิ่งขึ้นลงตลอด เก้าสิบ นาทีเพื่อสร้างความได้เปรียบในพื้นที่ริมเส้น แดนกลาง สี่ คนถูกจัดวางอย่างสมดุล มีทั้งตัวตัดเกมตัวคุมจังหวะและตัวพาบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว แผนนี้ชัดเจนว่าต้องการตัดเกมจีนตั้งแต่กลางสนาม แล้วเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกในพริบตาเดียว จุดนี้เองที่เป็นอาวุธลับของทีมชาติไทย เพราะนักเตะหลายคนมีความคล่องตัวสูง เล่นบอลกับพื้นได้ดีและมีสปีดที่สามารถฉีกแนวรับจีนได้ทันทีที่มีพื้นที่ สามประสานแดนหน้าถือเป็นไฮไลท์ที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้นที่สุด การเลือกใช้กองหน้าที่มีทั้งความเร็ว ความขยันและความเฉียบคมทำให้แผน สาม สี่ สาม ของไทยดูอันตรายทุกครั้งที่ได้บอล ไม่ว่าจะเป็นการโต้กลับเร็วจากแดนตัวเอง การแทงบอลทะลุช่องหรือการเข้าทำจากด้านข้างทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีจุดอ่อนแนวรับของจีนที่มักมีปัญหาเวลาโดนสวนกลับเร็ว บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความกดดัน เพราะทุกคนรู้ดีว่านี่คือเกมตัดสินอนาคต หากทีมชาติไทยเก็บ สาม แต้มได้โอกาสเข้ารอบเอเชียจะเปิดกว้างทันที แต่ถ้าพลาดขึ้นมาทุกอย่างอาจเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที นักเตะทุกคนจึงถูกคาดหวังให้เล่นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่เพื่อชัยชนะแต่เพื่อศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทย ฝั่งทีมชาติจีนเองก็ไม่ธรรมดาพวกเขามาพร้อมความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งทางร่างกาย การเล่นของจีนเน้นความแน่นอนลูกตั้งเตะอันตรายและการใช้ความได้เปรียบด้านสรีระเข้ากดดันคู่แข่ง แต่สิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นจุดอ่อนของจีน คือความช้าในแนวรับและการรับมือกับเกมเร็วที่เปลี่ยนจังหวะบ่อย ซึ่งตรงกับแผนของทีมชาติไทยในเกมนี้แบบพอดี เกมนี้จึงถูกมองว่าเป็นการวัดกันระหว่างพลังกับความเร็ว ระหว่างความแข็งแกร่งกับความคล่องตัว และระหว่างประสบการณ์กับความกระหายชัยชนะของนักเตะไทยรุ่นใหม่ การจัด สิบเอ็ด ตัวจริงในระบบ สาม สี่ สาม คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยเลือกจะสู้ในแบบของตัวเอง ไม่กลัวชื่อชั้นไม่กลัวแรงกดดันและพร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้ทั้งเอเชียได้เห็น เสียงเชียร์จากแฟนบอลทั้งในสนามและหน้าจอถ่ายทอดสดคือพลังสำคัญ นักเตะไทยหลายคนให้สัมภาษณ์ตรงกันว่าพวกเขารู้สึกถึงความคาดหวังและกำลังใจจากคนทั้งประเทศ ทุกการวิ่งทุกการเข้าสกัดและทุกจังหวะยิงประตูจะไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อแฟนบอลที่เฝ้ารอวันที่ฟุตบอลไทยกลับมายืนในเวทีเอเชียอย่างสง่างามอีกครั้ง หากมองลึกลงไปในรายละเอียดแผน สาม สี่ สาม ของไทยในเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่แผนบุก แต่เป็นแผนที่ยืดหยุ่นสูงเมื่อไม่มีบอลทีมสามารถถอยลงมาเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ได้ทันทีเพิ่มความแน่นในเกมรับและลดพื้นที่ให้จีนเล่นบอลในพื้นที่สุดท้าย ขณะที่เมื่อได้บอลวิงแบ็กจะดันสูงทันทีกลายเป็นเกมรุกแบบ สาม สอง ห้า สร้างความกดดันใส่แนวรับจีนอย่างต่อเนื่อง จุดชี้ขาดของเกมอาจอยู่ที่วินัยแท็กติกและสมาธิ หากไทยสามารถรักษารูปแบบการเล่นได้ตลอดทั้งเกม ไม่เสียบอลง่ายในแดนอันตรายและใช้โอกาสที่มีอย่างคุ้มค่าโอกาสเข้ารอบเอเชียก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน แต่หากพลาดเพียงนิดเดียวโดยเฉพาะลูกตั้งเตะหรือความผิดพลาดส่วนบุคคล จีนก็พร้อมจะลงโทษทันที นี่คือเหตุผลที่เกมนี้ถูกจับตามองมากกว่าปกติ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของผลการแข่งขัน แต่คือภาพสะท้อนพัฒนาการของฟุตบอลไทย ว่าเรากล้าคิดกล้าเล่นและกล้าสู้กับทีมระดับเอเชียหรือไม่ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ถูกเลือกลงสนามในเกมนี้ คือคำตอบของคำถามนั้น สุดท้ายแล้วไม่ว่าเกมจะจบลงอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานในการก้าวไปข้างหน้า แต่หากทุกอย่างเป็นใจหากแผน สาม สี่ สาม สวนกลับทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ และหากนักเตะไทยเล่นด้วยหัวใจที่เกินร้อย นาทีสุดท้ายของเกมนี้อาจกลายเป็นภาพจำครั้งใหม่ของแฟนบอลไทย กับฉากแห่งความสุขเสียงเฮลั่นประเทศ และตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปของเวทีเอเชียที่ทุกคนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ